ชายชราปริศนาผู้ถือไม้เท้าหัวเหยี่ยว ตัวละครลับที่น่าจับตาในโคนัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ ในบรรดาปริศนาทั้งหมดของยอดนักสืบจิ๋วโคนัน มีปริศนาอันนึงที่น่าจับตามอง นั่นก็คือ ชายชราปริศนาคนหนึ่งที่เพิ่งปรากฏตัวในโคนันฉบับมังงะไฟล์ที่ 1102 ลักษณะของตัวละครที่ปรากฏออกมาก็คือ เขาเป็นชายชราที่มีลักษณะเฉพาะตัว ตัวผอม ศีรษะล้านตรงกลาง แต่ก็ยังมีผมด้านหลังที่ชี้ออกด้านข้าง คิ้วหนา หนวดยาวระย้า และเคราแพะที่ยาว แม้ตัวจะเตี้ย แต่บุคลิกของเขากลับน่าเกรงขาม ตอนปรากฏตัวครั้งแรก เขาสวมเสื้อคลุมหลวมๆ และรองเท้าแตะแบบญี่ปุ่น นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่มีพนักพิงเป็นลายสานคล้ายขนนกเหยี่ยวกลางห้องนอน ที่น่าสนใจก็คือ ทุกอย่างรอบตัวเขาเกี่ยวข้องกับเหยี่ยว เหยี่ยวที่เขาเลี้ยงไว้ซึ่งน่าจะรักมาก มากถึงขนาดเอาเข้าไปในห้องนอนด้วย ไม้เท้าที่มีด้ามเป็นรูปหัวเหยี่ยว แม้แต่เก้าอี้ที่นั่งก็มีลายสานเป็นลายคล้ายขนนก แต่สิ่งที่ทำให้เขาน่าสนใจมากที่สุดก็คือ ปฏิกิริยาของเขาเมื่อเห็นข่าวโคนันที่เอาชนะจอมโจรคิดได้ เขาโกรธถึงขนาดใช้ไม้เท้าทุบโทรศัพท์จนพัง และในโคนันฉบับมังงะไฟล์ที่ 1115 เขาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบนรถไฟชินคังเซ็น ในชุดแจ็คเก็ตขนสีเข้มและเสื้อคอสูงที่ปกปิดคอของเขา แถมเขายังสั่งให้ฟุรุยะเรสืบข้อมูลของโคนันอย่างละเอียด คำถามที่น่าสนใจก็คือ ทำไมเขาถึงสั่งการเรได้ ทำไมถึงโกรธโคนันที่เอาชนะจอมโจรคิด และที่สำคัญที่สุด เขาคือใคร สำหรับความคิดเห็นของแอดมินนะคะ แอดคิดว่าการที่ชายชราคนนั้นสามารถสั่งการฟุรุยะได้ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา แต่ก็ไม่รู้ได้เหมือนกันนะคะว่าเขาเป็นคนดีหรือคนร้าย เพราะว่าฟุรุยะที่รับโทรศัพท์เขาตอนนั้น มันไม่ใช่โทรศัพท์ที่ฟุรุยะพกติดตัว เขาวางโทรศัพท์เครื่องนั้นไว้ที่รถไฟ ซึ่งฟุรุยะไปรับมา หลังจากที่รับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้กำกับคุโรดะก็โทรหาฟุรุยะอีกทีหนึ่ง แอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สูงกว่าผู้กำกับคุโรดะหรือเปล่า หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนร้าย ซึ่งอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีตำแหน่งสูงในองค์กรชุดดำก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครอีกคนที่เราไม่เคยรู้ตัวตนมาก่อนก็ได้ เพราะว่าฟุรุยะเรก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แฝงตัวเข้าไปในองค์กรชุดดำ ส่วนปฏิกิริยาของเขาที่ดูโกรธตอนที่เห็นข่าวโคนันที่เอาชนะจอมโจรคิด อันนี้แอดไม่มีข้อมูลเลยค่ะว่าเขาจะโกรธโคนันที่เอาชนะคิด หรือว่าอาจจะโกรธจอมโจรคิดที่แพ้โคนัน ซึ่งบางทีชายปริศนาผู้นี้อาจจะเป็นตัวละครสำคัญ ที่จะพลิกโฉมเรื่องราวของยอดนักสืบจิ๋วโคนันในอนาคตก็เป็นได้ เราจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าชายแก่คนนี้คือใคร ลองคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ